สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูสุฒิมา อิ่มอำไพหรือคุณครูตี้กันนะคะ ในห้องเรียน วิชาภาษาไทยเกี่ยวกับบัญชีคำพื้นฐานชุดที่ สี่สิบสาม นะคะ สิ่งแรกที่เด็กๆจะต้องทำนะก็คือเตรียมหนังสือบัญชีคำพื้นฐาน แล้วก็เปิดไปในชุดที่ สี่สิบสาม แล้วก็ฝึกอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันที่คำที่หนึ่ง เขต อ่านว่า เขต เขย่ง อ่านว่า เขย่ง ขยบ อ่านว่า ขยบ ขยื่น อ่านว่า ขยื่น แขวน อ่านว่า แขวน ครก อ่านว่า ครก ครบ อ่านว่า ครบ ครอบ อ่านว่า ครอบ ครั้ง อ่านว่า ครั้ง ครับ อ่านว่า ครับ คราว อ่านว่า คราว คริส อ่านว่า คริส ครึ่ง อ่านว่า ครึ่ง คลอง อ่านว่า คลอง คลาน อ่านว่า คลาน คล้าย อ่านว่า คล้าย คลื่น อ่านว่า คลื่น คลุก อ่านว่า คลุก คลุม อ่านว่า คลุม ควร อ่านว่า ควร ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆสำหรับบัญชีคำพื้นฐานในชุดที่ สี่สิบสาม นะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านนะคะ หลังจากฝึกอ่านได้แล้วนะคะ ให้ถ่ายคลิปการอ่านส่งคุณครูนะคะ ผ่านในช่องทางไลน์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ